พาหุรัด
วันนี้เสร็จจากธุระเร็ว เลยได้มาเดินพาหุรัดนะครับ คนเยอะเหมือนเดิมเลย เวลาเดินต้องระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ร้านขายของสองข้างทางเยอะมาก มีแม้กระทั่งกล่องสุ่ม เสื้อผ้า เครื่องประดับต่างๆ ภรรยาชอบเพลิดเพลินมาก เลี้ยวเข้าร้านนี้ครับ ร้านประจำของเธอ ขายของยกโหลต้องซื้อจำนวนมาก แต่ก็คุ้มครับ นี่ครับ มีให้เลือกมากมายเลย แต่มีขั้นต่ำนะครับ ของแต่ละร้านไม่เหมือนกัน
ของดีไม่แพง
ของวางเรียงเยอะมาก มากมายจนตาลาย มีแม้กระทั่งรัดเกล้าขนนก น่าจะไว้ใส่ตอนรับปริญญานะครับ หรือใส่ตอนแฟนซีปีใหม่ก็ได้ ตรงนี้เป็นดงดอกไม้พลาสติกนะครับ สวยงามมาก มีหลายอย่างราคาถูก ถ้าใครมีลูกสาวนี่แนะนำเลยนะครับ ลงทุนไม่มากได้เปิดสุ่มเช่นกัน ทำให้ลูกๆเร้าใจครับ ดูหน้าภรรยาครับ เพลิดเพลินมาก นี่ครับ เต่ามีหลายสีน่ารักครับ เสื้อผ้าก็มีนะครับ มียันผลไม้ นี่เลยครับ ไม่ต้องสั่งของเอง มาจากเมืองจีนเหมือนกัน มาสุดตรงนี้ครับ ที่แห่งความทรงจำ เมื่อก่อนเคยเป็นสะพานเหล็ก อดีตพรั่งพรูมาก คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ